สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Smart Land บ้านและที่ดินกันนะคะ วันนี้เราพาท่านผู้ชมทุกท่านมาที่จังหวัดนครราชสีมา เพื่อรีวิวบ้านพักตากอากาศสไตล์พูลวิลล่ากันค่ะ เมื่อเปิดประตูรั้วไม้เข้าไปนะคะ จะพบกับบ้านสีเขียวเข้ม สไตล์คอตเทจตั้งเด่นเป็นสง่าสะดุดสายตาผู้พบเห็นมากๆเลยค่ะ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่พื้นที่ของตำบลขนงพระ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ อยู่ติดกับสนามกอล์ฟแรนโช่ บ้านหลังนี้นะคะจะมีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว และสระว่ายน้ำส่วนตัวค่ะ ถ้าเราหันหน้าเข้าบ้านนะคะ ทางซ้ายมือจะพบกับที่จอดรถค่ะ จอดรถในร่มได้ 1 คันนะคะ หรือจะดัดแปลงเป็นที่ปิ้งย่างเวลาที่อากาศดีๆก็ได้ค่ะ และจอดรถกลางแจ้งได้ 2 คันนะคะ ส่วนด้านหลังที่เรากำลังจะเดินไปนะคะ ทางด้านขวามือของเราจะทะลุกับห้องครัวของบ้านเลยค่ะ สำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้านที่ซื้อของมาแล้วจะยกของเข้าครัว หรือว่าเตรียมอาหารที่ไม่อยากผ่านห้องนอนหรือว่าห้องรับแขก ตรงนี้ถือว่าสะดวกมากๆเลยค่ะ ทางด้านหลังนะคะ จะเห็นวิวของต้นข้าวโพด ต้นไม้ที่เขียวขจีค่ะ ช่วงนี้ยิ่งได้ฝนยิ่งเขียวดูชุ่มชื้นมากค่ะ พื้นที่ดินทั้งหมดของบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่ 100 ตารางวา และพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านรวมสระว่ายน้ำแล้วอยู่ที่ 145 ตารางเมตรค่ะ พามาชมมุมมองหน้าบ้านกันบ้างค่ะ จากมุมนี้จะเห็นตัวบ้านนะคะ สีเขียวสวยมาก และสระว่ายน้ำดูน่ารักมากๆเลยค่ะ ต่อไปพาท่านผู้ชมไปดูภายในบ้านบ้างค่ะ บ้านหลังนี้ยกจากพื้น 1 เมตรค่ะ ท่านเจ้าของเดิมนะคะ ประกอบกิจการให้เช่าเป็นพูลวิลล่ารายวันค่ะ ของด้านในที่จะเห็นนะคะ ท่านเจ้าของเดิมยกให้หมดเลยค่ะ หน้าบ้านนะคะก็จะมีลานในร่มค่ะ สำหรับลูกค้าที่นั่งทานข้าว หรือว่าจะขึ้นมาปิ้งย่างก็ได้ค่ะ โต๊ะเก้าอี้ถังน้ำแข็งที่เห็นอยู่นี้นะคะ ท่านเจ้าของเดิมให้เลยค่ะ เดี๋ยวพาไปเยี่ยมชมสระว่ายน้ำนะคะ เดินไปทางเชื่อมจากตัวบ้านสามารถลงสระได้เลยค่ะ สระว่ายน้ำนะคะ ขนาด 4x6 เมตร ลึก 1.2 เมตรค่ะ สระว่ายน้ำเป็นโครงสร้างปูนนะคะ แข็งแรงมากๆ ข้างหน้าก็จะเห็นวิวธรรมชาติค่ะ ถัดไปก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะคะ ก็ไม่ได้เปิดเป็นพูลวิลล่า เป็นบ้านพักอาศัยอย่างเดียวค่ะ สระว่ายน้ำนี้นะคะ จะใส่ระบบจากุชชี่ พร้อมกับหัวเจ็ตสปา นวดให้ความผ่อนคลายถึง 3 หัวเลยค่ะ และสระนี้นะคะก็จะมีที่นั่งที่ทำเป็นทางยาวเลยค่ะสำหรับนั่งผ่อนคลายหรือจะนั่งนวดสปาก็ได้ค่ะ ถัดไปเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันค่ะ เมื่อเราเข้าไปนะคะ ห้องแรกที่พบเลยก็คือห้องโถงค่ะ ห้องโถงจะมีการติดหน้าต่างนะคะ เพื่อให้แสงธรรมชาติและลมธรรมชาติเข้ามาได้ค่ะ ที่เห็นอยู่นะคะ ทีวีทุกอย่างได้หมดเลย เพดานที่ทำไว้นะคะ สูงทั้งหมด 5 เมตรด้วยกัน ให้ความรู้สึกโปร่งมากๆเลยค่ะ กระจกบริเวณห้องโถงที่เห็นอยู่นะคะ สามารถเปิดได้จริงค่ะ สามารถรับลมรับแสงแดดจากธรรมชาติได้เลยนะคะ และยังเห็นวิวของสระว่ายน้ำอีกด้วยค่ะ กลับเข้ามาที่ด้านในกันค่ะ มาชมครัวนะคะ ด้านในครัวจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกไว้อยู่แล้วค่ะ มีตู้เย็น มีไมโครเวฟ มีกาต้มน้ำ ภาชนะต่างๆ จานชาม แก้วมีครบ ลูกค้าที่ซื้อใหม่ได้ไปยกชุดเลยค่ะ ซิงค์ล้างจานที่ใส่ไว้ให้นะคะ ก็จะมี2หลุม เราสามารถเปิดหน้าต่างนะคะ ระบายกลิ่นได้ หลังบ้านก็สามารถเปิดได้ค่ะ หลังบ้านตรงนี้เดินเชื่อมกับโรงจอดรถที่เราพาชมตั้งแต่แรกแล้วค่ะ ด้านหลังจะเห็นวิวของต้นข้าวโพดและต้นไม้เขียวขจีเหมือนกันค่ะ ดูห้องครัวเสร็จแล้วนะคะ พากลับเข้ามาดูห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนี้จะอยู่บริเวณห้องโถงนะคะ เป็นห้องน้ำส่วนกลางที่ทุกคนสามารถใช้งานได้ ห้องน้ำนี้แถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย1เครื่องนะคะ ต่อไปจะพาท่านผู้ชมไปดูห้องนอนแรกกันค่ะ ห้องนอนนะคะจะเน้นใส่กระจกเพื่อสามารถเปิดหน้าต่างรับลมรับแสงแดดของธรรมชาติได้ค่ะ ทีวีจะติดให้ทุกห้องนะคะขนาด 32 นิ้ว และแอร์มีให้ทุกห้องนอนและห้องโถงอีก1เครื่องค่ะ ท่านเจ้าของใหม่ได้ไปเลยนะคะ ด้านหลังนะคะวิวเดิมเลยวิวต้นข้าวโพดสวยงามมากๆเลยค่ะ เวลาเปิดหน้าต่างนะคะจะได้รับลมจากธรรมชาติที่เห็นไหมคะแรงมากลมจะแรงตลอดทั้งปีเลยค่ะ ที่นอนที่ให้นะคะก็จะเป็นขนาด 6 ฟุตทั้ง 3 ห้อง สีเตียงก็จะแตกต่างกันออกไป ห้องแรกนะคะก็จะเป็นเตียงสีชมพูค่ะ ที่นอนก็จะเป็นที่นอน Pocket Spring ทั้ง 3 ห้องเลยนะคะ พามาชมห้องนอนที่ 2 กันบ้างค่ะ เช่นเดิมค่ะ ติดหน้าต่างเพื่อรับลมรับแสงธรรมชาติ ห้องนอนที่ 2 นะคะ ใช้เป็นขนาด 6 ฟุตเหมือนกันค่ะ แต่จะเปลี่ยนเป็นสีทองนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนสุดท้ายนะคะ ห้องนอนที่ 3 ห้องนอนนี้จะเป็น Master Bedroom นะคะ เมื่อเปิดเข้าไปจะทำกระจกบานยาวที่ติดกับสระว่ายน้ำเลยค่ะ ห้องนี้ลูกค้าจะได้วิวของสระว่ายน้ำ เปิดรับลมรับแสงหรือลงไปเล่นที่สระว่ายน้ำได้เลย ห้องนอนนี้บอกเลยว่าฟินมากนะคะ เปิดหน้าต่างออกไป ลงว่ายน้ำได้เลย แถมยังพบกับธรรมชาติที่อยู่เบื้องหน้าด้วยค่ะ สำหรับห้องนอนนี้นะคะ จะเปลี่ยนเป็นเตียงสีเขียวค่ะ เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกไม่ซ้ำซากจำเจนะคะ สำหรับห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าเด็กๆที่เข้าห้องน้ำกันบ่อยๆค่ะ สะดวกมากๆเลยนะคะ ห้องน้ำนี้ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้เช่นเดียวกันค่ะ จบลงไปแล้วนะคะกับการรีวิวภายในตัวบ้านและรอบๆตัวบ้าน ต่อไปขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาชมกับบรรยากาศของสระว่ายน้ำช่วงเย็นกันค่ะ สระว่ายน้ำท่านเจ้าของใส่ไฟเปลี่ยนสีไว้ให้นะคะ ท่านไหนที่มาปาร์ตี้จะให้ความรู้สึกถึงความสนุกสนาน และเรานั่งมองไฟนะคะ จะไม่รู้สึกเบื่อ ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ช่อง Smart Land ต้องขอจบการรีวิวไปพร้อมกับบรรยากาศฟินๆของสระว่ายน้ำยามค่ำคืนกันนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดของบ้าน ทางช่อง Smart Land จะทิ้งช่องทางการติดต่อและราคาซื้อขายของบ้านไว้ด้านล่างคลิปค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ขอหนึ่งกำลังใจจากท่านผู้ชม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยค่ะ และคลิปหน้าเราจะไปรีวิวบ้านที่ไหน หรือที่ดินที่จังหวัดอะไร ฝากท่านผู้ชมทุกท่านติดตามช่อง Smart Land ของเราด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ